สวัสดีครับ <coughs> พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอาละครับวันนี้มื้อเย็นนะครับ มื้อเย็น ก็ ทานข้าวนะครับ ผัดปลาหมึกนะครับ เขาเรียกว่าปลาหมึกวายนะครับ แล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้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 นนะครับ เพราะมันเหนียว นะครับ แล้วเราก็ต้มให้สุก แล้วหลังจากนั้นเราก็พาไปแกงผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงนะครับนะฮะ เราไม่ได้ใส่ ผักไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ธรรมดานี่ผัดกับหน่อไม้นี่จะอร่อยมากนะครับ ก็ ทำง่ายๆนะครับ ก็คือ พริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดนะครับ ไปซื้อมานะครับ ซื้อมาไม่ได้ตำเองนะครับ ซื้อมา 20 บาทก็ใส่ไป หลังจากนั้นเราก็ เอา ปลาหมึกวายนี่ใส่ลงไปนะครับ ผัดให้เข้ากันกับพริกแกง พอผัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เติมผงชูรสนะครับ น้ำปลา น้ำตาล นะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากัน ผัดไปผัดมาผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ จนกระทั่งเราเห็นว่า โอเคแล้วนะเราก็ยกขึ้นจากเตานะครับ แล้วก็เราก็มาทานกับข้าวร้อนๆอร่อยนะครับ อร่อยนะครับ ส่วนในนี้คือไก่นะครับ ไก่เป็นตัวนะครับไก่เก็บตัวไก่ต้มนะครับ ไก่ต้มนะครับ ก็หนึ่งตัวนะครับ จริง ๆ มันมีอยู่2-3ตัวแล้วก็แบ่งให้เข้าไปนะครับ คนละตัวคนละตัว ผมก็เอาไว้หนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวแต่ผมก็ทาน ขามันไปสองข้างแล้วนะครับ ยังเหลือแต่หน้าอกกับคอมันนะครับ แล้วก็ปีกเป็นฝั่งนี้นะครับ ก็ โอเคนะครับ วันนี้ก็กินแบบสบายๆนะครับ อย่าไปเครียดกับมันนะครับ กินข้าวคนเดียวนะครับ วันนี้ นะครับ กินคนเดียวครับ ไม่มีใครมาช่วยกินนะครับ เนี่ยหอมพริกแกงสุดยอดครับ และการนี้ก็ ยอดสะเดานะดอกสะเดา นะครับ กินกับจริงๆเขากินกับน้ำปลาหวานนะครับ น้ำพริกหวานแต่ว่าเราไม่กินผมกินสดๆนะ มันจะขมนะครับ มันจะออกรสขม เขาบอกแล้วว่าหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ กินแบบขมๆเลยนะ ไม่ต้องไปต้มให้เอาน้ำทิ้งไม่ต้องนะครับ แต่คนที่กินไม่ได้ก็ต้องไปต้ม นะครับ ต้ม มือนี่ล้างแล้วนะครับล้างน้ำแล้วนะครับ ล้างมาเรียบร้อยนะครับจริงๆอันนี้ต้องจิ้ม กับน้ำจิ้มถึงจะอร่อยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ทำนะครับกินแบบนี้เลยอร่อย กินข้าวเนี่ยถ้าเรากินกับแกงเผ็ดๆเนี่ยมันจะอร่อย อร่อยแล้วเราจะกินข้าวได้เยอะนะครับกินข้าวได้เยอะ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ ชอบกินรสปานกลางและรสจืด แต่ผมเองนี่ต้องรสจัดถึงจะอร่อย เนื้อนิ่มนะครับไม่แข็งนะ นึ่งมาหลายรอบนะครับนึ่งหลายรอบ อยู่ชนบทนี่กินแบบง่ายๆครับไม่ต้องยุ่งยาก ทำกับข้าวกินเองสบายๆ กินง่ายอยู่ง่าย นะ กินง่ายอยู่ง่ายตายยาก กินยากอยู่ยากตายง่าย ยังไม่ได้กินหัวมันแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินนะครับ กินแกงเผ็ดๆนี่มันจะทำให้เรา น้ำมูกน้ำตาไหลได้เหงื่อนี่เต็มเลยนะ เหงื่อเต็ม ช่วงนี้โควิดระบาดนะครับ โควิดระบาดแล้วก็ เวลาออกนอกบ้านก็ยุ่งยากนะครับ จะไปไหนก็กลัวติดโรค เราไม่ใช่นักกิน ที่เขากินกันไก่คนละ4 ตัว 5 ตัวเราไม่ใช่นักกินนะเรากินแต่พอดีนะครับกินแต่พอดีเพราะเราไม่ใช่นักกินนักแข่ง เราไม่ใช่นัก แข่งขันอะไรนะฮะ นักแข่ง เขาทำสถิติ เพื่อการแข่งขัน แต่เราไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ฝนมืดมืด ไม่รู้พายุจะเข้ามาหรือเปล่า เห็นกรมอุตุบอกว่าประเทศไทยจะหมด พายุประมาณวันที่15 ตุลาคมนี้นะครับ จริงไม่จริงเราค่อยว่ากันไป ไก่ต้มนี่อร่อยจริงๆนะครับเหมือนกับที่เราไปกินข้าวมันไก่นี่เหมือนเลยนะครับ เราต้ม นี่เราเอาน้ำมันต้มข้าวมันไก่นั่นจะอร่อยนะฮะ หนังก็อร่อยหนังมัน ตูดมันกินไปแล้วนะครับ คือไก่นี่ <coughs> นิสัยผมชอบกิน เอาขามันนะไปต้มซุปเปอร์ ส่วนตูดมันนี่ จิ้มน้ำจิ้มกินอร่อย ไม่ว่าจะเป็นตูดไก่ต้มหรือตูดไก่ปิ้งไก่ย่างนะครับ หนังมันดี หนังมันอร่อยมาก อยู่คนเดียวกินคนเดียว อร่อยคนเดียว เชิญพี่น้อง FC เอ้ย พี่น้องยูทูบทุกคน เชิญทานด้วยกันก็ได้นะครับ หรือไม่เย็นนี้ก็ไปซื้อข้าวมันไก่กิน ไก่ย่างส้มตำ ผัดเป็ดไก่ เครื่องในอะไรพวกนี้อร่อยไก่นะฮะ บางคนเขาไม่กินเลยนะครับ บางคนเขาไม่กินเนื้อสัตว์ทุกประเภท บางคนก็ไม่กินผักทุกชนิด มันเหมือนกัน คือก็มีแปลกๆนะคนเราอ่ะฮะ อันนี้ปีกมันนะครับ อันนี้ปีกมันอร่อย เรียบร้อย วันนี้ก็ ทานเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนกับข้าวที่เหลือนี่ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วพรุ่งนี้ก็มาทำกินต่อนะครับ ก็ถือว่า มื้อเย็นวันนี้ก็โอเคนะทานแบบสบายๆไม่ต้องเครียดนะครับ ระดับอายุ ระดับเรานี่ไม่ต้องกินเยอะนะครับกินพอดีพอดีนะ กินน้ำหมดขันก็อิ่มหนำสำราญนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ